เล่น RTA เอา ranking no เล่น RTA เพื่อเอา content yes
สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนช่อง 2noobs อย่างเป็นทางการนะครับ สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่มุมล่างขวาของแต่ละวิดีโอได้ และเดี๋ยวผมจะนำชื่อของเพื่อนๆแต่ละท่านนะครับ มาประกาศในคลิปวิดีโอถัดไป ขอบคุณมากเลยนะครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่ชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Summoners Cast นะครับ ก็ <laughs> ตอนนี้นะครับก็ไต่สามแดงขึ้นมานะครับด้วยการเอาน้อง lydia ลำบากตากตามขึ้นมาด้วยกันนะครับ เรียกว่าลากถู <laughs> ขึ้นมา บนยอดดอยด้วยกันนะครับก็ช่วงนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับช่วงนี้ก็จะเล่นแบบพวกแสงมืดค่อนข้างเยอะสักนิดนึงแล้วกันก็คือว่าแบบด้วยความที่แบบเราได้ monster ตัวนี้เข้ามาอยู่ในทีมเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยจะต้องเอาพวกข้อดีข้อเสียของมันเล่นให้ละเอียดที่สุด แล้วก็เอามาสรุปกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็น monster ที่เพื่อนๆมองกันว่าเป็นตัวที่มันค่อนข้างที่จะเล่นยากต้องบอกอย่างนั้นด้วยนะครับก็ผมก็เลยเอามันมาลักๆถูๆไถๆนะครับ แล้วก็ลองเล่นขึ้นมาไต่ถึง3แดงดู ก็ถือว่าพอเล่นได้ทีเดียวนะครับ แล้วนอกจากนี้ก็ยังได้มี replay ในเกม GSW ด้วยนะครับ ก็ใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างเมื่อสามารถดูได้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเจ้า lydia หรือว่าเจ้าโพล่ามืดกันนะครับในวิดีโอนี้นะแบบละเอียดเลยนะครับสำหรับ lydia นะครับผมหลังจากที่เล่นไปแล้วเนี่ยก็ทำให้รู้เลยว่าเอ้ยเจ้าตัว lydia เนี่ยนะมันเป็น monster ตัวหนึ่งที่ มีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนชาวบ้านนั่นก็คือการที่เธอสามารถสะสม damage ได้ แล้วก็ลด damage ได้ในตัวเองด้วยจาก skill passive ที่เป็น reflect นะครับซึ่งอันเนี้ยเวลาที่แบบว่าเธอได้สวนออกไปเนี่ยได้ยิงออกไปเนี่ยโหบอกได้เลยว่าสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกมได้ค่อนข้างเยอะมากทีเดียวนะครับ ผมก็จะมองเธอเป็นเหมือนกับว่าเป็นหมูออมสินนะถ้าเกิดสมมติว่าแบบแตกออกมาปุ๊บเป็นหมูออมสินที่สะสม damage เอาไว้ถ้าแตกโป๊ะเนี่ยเราก็ <laughs> เอายิงระเบิดออกมาก็รุนแรงมากเลยทีเดียวนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับ lydia นะครับก็เป็น monster สาย Attack นะอันนี้ใช้ใน RTA เฉพาะเลยนะครับและนะเลเวล40 นะ HP 1555 นะครับถือว่าสูงอยู่นะครับ HP 16,000 ผมก็ทำเป็นแท้งสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับด้วยความที่ตัวนี้มันมีความสามารถในการป้องกัน damage ในตัวเองด้วยนะครับมันจาก skill reflect ก็แทบจะเท่ากับลิงลมเลยทีเดียวนะครับก็อันนี้ก็ทำบวก HP เข้าไป 16,000 นะครับ Attack บวกเข้าไป 1,490 นะด้วยความที่ทำตัวมันเองเนี่ยมัน tank passive มัน tank อยู่แล้ว มันก็เลยทำ damage ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ Defense 266 นะครับแล้วก็ speed ช้าอยู่แล้ว <laughs> ก็ speed ก็เลยช้าต่อไปอีกหน่อยก็เป็นบวก 136 นะครับ ก็ไม่ได้เร็วมาก crit rate 81 นะครับ ให้พึ่งพาได้นะครับ แล้วก็ crit damage อยู่ที่ 140 นะ accuracy ผมนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ตัว skill นะครับผมก็ เดี๋ยวตัว rune ที่ใช้ก็จะเป็น EX กับ Will นะครับผมนี่ก็จะเป็น EX กับ Will นะ เพราะว่าท่า 2 ของน้องโพล่ามืดหรือ lydia เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าโดนขัดลำนี่ก็จะลำบากเลยนะครับ ตัว Artifact ที่ใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม Crit Damage ให้ skill 2 20%นะครับ ก็เน้นพวก Crit Damage พวกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ จริงๆ Artifact ที่ผมใช้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็น Crit Damage ที่ ก็จะเป็น Artifact นะครับผมที่ เน้น crit damage ที่เป็นท่าหนึ่งซะด้วยซ้ำไป ต้องบอกอย่างไงก็ยังพอใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ตัว damage ที่มันกระโดดวุบวุบวับเนี่ยรุนแรงรุนแรงเนี่ยมันก็จะมาจาก damage ที่มันสะสมซะมากกว่านะครับ ก็อันนี้ก็จะเหมาะกับถ้าเป็นแบบที่เป็นแบบอย่างนี้ก็จะเหมาะกับทีมที่เปิดก่อน แล้วก็ยิงไปก่อนเลย โดยที่ยังไม่ต้องสะสม damage ก็ได้นะครับ อีกอันนึงนะครับฝั่ง Darkness Artifact นะก็จะเป็นนี่ครับก็จะเพิ่ม damage เล็กๆน้อยๆนะครับ จริงๆก็ผมก็คิดว่าตัว Artifact Option สำคัญ อันนี้น่าจะเป็นพวกแบบ Crit Damage บน HP ที่มีบนศัตรูที่มี HP เยอะๆนะครับผม ก็ทำให้ Crit Damage แรงขึ้น อันนี้คิดว่าน่าจะสำคัญนะครับ แล้วก็อันนี้คือ Artifact เม็ดนี้ที่ผมใช้เพราะว่ามันมีการ damage ธาตุไฟ 12%ด้วย ก็ป้องกันเสือไฟกระโดดกระซวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะช่วยป้องกันได้ดีทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆสามารถจะใช้เป็นแบบเอ้ยเป็นเพิ่มเป็น base defense หรืออะไรก็ได้นะ ซึ่งตัว def เนี่ยที่ผมลองใช้ก่อนนั้นเนี้ยมันจะมี 766 กับ 666 ด้วยนะครับ ซึ่ง 666 อันเนี้ยก็artifact ค่อนข้างที่จะไปในทางที่สมดุลมากกว่านะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมในตัว replay ของน้อง lydia นะครับ น้อง lydia นะ เวลาที่ใช้นะครับ เวลาที่ผมใช้นะต้องบอกอย่างนั้นนะครับ ก็ จะใช้ในเกมนะครับผมที่มีลักษณะที่ไม่มีตัวแบบเพิ่ม cooldown skill หรือว่ามีการแบบลด attack bar เราเยอะๆนะครับประมาณนั้นหรือเป็นเกมที่มีตัว stun ไม่เยอะอะไรประมาณเนี้ยที่แบบว่าทำให้น้อง lydia การันตีการออก turn ของเธอได้ แล้วก็สามารถที่จะยิงท่าสำคัญออกไปได้เลย นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับผมกับ replay ของการใช้น้อง lydia จะเห็นได้ว่าเนี่ยผมใช้ค่อนข้างที่จะผมพยายามใช้ lydia ในหลาย ๆ เกมที่ผมเล่นนะครับค่อนข้างเยอะทีเดียวเดี๋ยวเราลองดูจากอันนี้เกมแรกก่อนนะครับ ตึ๊ดนี่ อันนี้ก็ เริ่มมานี่ก็จะเห็นว่าเขาจะเล่นเป็นลักษณะของแบบไอ้แท้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างแท้งรุนแรงเลยนะครับ แล้วก็ pick lydia ไปนะครับ เนี่ยแล้วก็ ตัวไหนที่จะเป็นตัวสำคัญที่ทำให้ทีมเราแตกพ่ายได้เงี้ยอย่างม้าลมอย่างเงี้ยผมก็เอาออกไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีด้วยนะ เกมนี้ค่อนข้างที่จะโชคดีนะครับ โชคดี RNG เต็ม RMG เต็มที่นะ <laughs> นี่ครับผมแล้วก็ยิงก่อนเลยนี่ อันนี้คือแบบว่ายิงแบบเพียวๆ โดยที่ยังไม่ได้สะสม damage เลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูซิว่าถ้าสะสม damage จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เนี่ยปุ๊บปุ๊บชุบนี่ ก็ถือว่า lydia สู้กับเสือไฟได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เสือไฟก็จะเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าเนี่ย พอ lydia สะสม damage ก็จะยิงโป้งเข้ามาอย่างนี้ได้ค่อนข้างจะรุนแรงทีเดียวนะครับ นี่คือแบบยิงแค่เป้าเดียวด้วย ไม่ใช่เป็นการ ยิงท่า2เป็นหมู่ด้วยนะครับ เนี่ยครับผมก็เรียกเธอว่า nuke counter นะ nuke counter ก็คือว่าแบบเอาระเบิดนิวเคลียร์ยิงอัดเข้าไปเห็นไหมฮะแรงจัดท่า2ต่อเลยนะอันนี้ก็เป็นข้อดีในการใช้ Rune EX ด้วยทำไมถึงต้อง Rune EX Rune EX จะช่วย lydia ได้ 2 อย่าง นั่นก็คือ 1 การฟื้นตัวจาก status stun อะไรอย่างนี้นะอันที่ 2 ก็คือจะช่วยทำให้แบบไอ้การวน turn เข้าหาท่า 2 จะเร็วขึ้นนะครับเนี่ย lydia ก็ยิงไปเรื่อยเห็นไหม <laughs> additional turn จึกจึกจึกอัดเข้าไปนะครับ นี่แล้วก็ค่อยๆนะฮะนะ Midnight Storm ปึ้งยิงเข้าไปใช่ไหมฮะอันนี้แบบเห็นไหมว่ายิงแบบ เกลื่อนกลาดเลยนะครับ ก็เป็นข้อถกเถียงกันนะหลังจากที่วิดีโอใน Kenji SW ลงนะครับก็จะมีคนมาเม้นข้อหนึ่งถามว่าเอ้ย lydia มัน need buff หรือไม่นะครับ lydia needs buff หรือเปล่านะครับ ก็จะมีความเห็นไป2ทางนะครับทางแรกก็คือเฮ้ยมันใช้ยากเหลือเกินกับอีกทางหนึ่งก็คือบอกว่าเอ้ยมัน hit hard like a truck อ่ะมันอัดแรงมากเลย <laughs> มันแบบว่า มันแบบว่ามันอัดแรงเหมือนรถพ่วงชนเลยอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เจอจีซงด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเกมที่ lydia ไม่ได้เล่นนะเกมแบบนี้ lydia จะเล่นจะได้เล่นลำบากมากนะครับนั่นในการโดนกด turn โดน stun โดนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเล่นค่อนข้างยากนะครับ ปึ๊บ จึงนี่อันนี้ก็จีซงนะครับก็เป็น SWC Contender นะเป็นผู้เล่น SWC ด้วยนะครับนี่ปุ๊บจะกดได้อย่างนี้พอกดได้เห็นไหมครับ stun นี่ผมก็ Midnight Storm ไปปึ้งก็จะแรงอยู่แต่ว่า จะเห็นได้ว่ายังไม่ตายนะครับ แต่เกมนี้ก็จะแบบทุลักทุเลพอสมควรนะนี่ก็จะโดน slow ไปด้วยพอโดน slow อะไรอย่างเงี้ยเข้าไปก็ทำจังหวะเกมค่อนข้างยากนะครับแต่เกมนี้แบบค่อนข้างสูสีนะ <laughs> จังหวะนิดเดียวนะครับ นี่ปุ๊บวันอาทิตย์ก็คลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับคลิปก็ทำ damage ไปนะครับก็เนี่ยโพล่าก็รอจังหวะอย่างเดียวเลยเนี่ยครับปุ๊บนี่กดท่าหนึ่งไปเรียบร้อยเจียน่าตายแล้วนะครับ ตึ๊ดๆมีเกาะแตกด้วย เนี่ยอันนี้รู้สึกว่าแบบเกือบแล้วนะจังหวะนิดเดียวจริงๆนะครับเนี่ยปึ้ง นี่ใส่เกาะเรียบร้อย ตึ๊ดๆนะตายนะครับเนี่ยปึ้งผมก็ยิงอัดเข้าไป แล้วก็ <laughs> คนละทีนะโดนเคาน์เตอร์ไปจังหวะสุดท้ายแล้วก็ยิงซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ต้องระวังหน่อยนะจังหวะพวกนี้นะครับอันนี้ก็คือเจอจีซงอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ยังไม่ทันได้อันนี้คือโชคดีด้วยเกมนี้ก็นั่งโชคดีนะครับงั้นเดี๋ยว เราก็ ลองดูอีกอันนึงอันนี้ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็เจ้าตัว lydia เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้รับมือกับไอ้เจ้าพวกแบบอะไรนะองเมลคิอะไรอย่างเงี้ยได้ดีมากเลยเพราะว่าองเมลคิเนี่ยก็ทำให้เจ้าตัวหมูออมสินที่สะสม damage แล้วเนี่ยสะสมได้รุนแรงมากทีเดียวนะครับนี่ ก็ <laughs> ทีนี้กลัวเดี๋ยวมอนตายซะก่อนก็เลยเอาเอ็มไบซันแสงออกไปนะ นี่อันนี้ผมก็ได้ก่อนนะครับจึ๊บ ปึ้งโอเค แล้วก็กดเลยนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตันไปก่อน จริงๆอันนี้ผมก็ตั้งใจนะผมตั้งใจว่าจะให้ไอ้เจ้าองค์เมื่อกี้เนี่ยมันมาสไลด์ก่อนแล้วเราก็สวนอะไรเงี้ยก็ได้นะครับเพราะว่าทีมเรามีปีกด้วยน่าจะเล่นได้นะ นี่ปุ๊บก่อแตกนะครับ วาเลนทิสคลิปต่อเลยตึม ชุบองค์เมื่อกี้กลับมานะครับ ปึ้งโดนนี้เข้าไปเนี่ยก็เตรียมใช้พายุแล้วนะครับฟึบนี่ เอาการันตีเข้าไปก็เนี่ยเป่าปึ้งเข้าไปก็จะรุนแรงมากทีเดียวจากการสะสม damage ด้วยนะครับ คือแบบว่ามันสามารถสะสม damage ได้ทั้งที่แบบว่าเพื่อนโดนเจาะที่เจาะตัวเดียวหรือว่าโดน damage เป็นหมู่ก็สามารถที่จะสะสม damage ได้ดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอักโนวากันบ้างอักโนวานะครับ เกมนี้ก็สนุก อยู่เหมือนกันนะอันนี้อักโนวาก็เล่นแบบเป็นทีมแบบไฟ damage อะไรอย่างนี้นะครับ ชูนี่เล่นขึ้นมาแล้วก็ ไปเลย stun cleave เนี่ยครับรอให้เขาสาดมา เราก็นี่เลยนี่ปึ้งเห็นไหมฮะ damage เท่านี้ก็ 20,000 กว่าแล้วด้วยการสะสมแล้วก็ EX เข้าไปอีกทีนึงนะครับก็ ทำ damage ได้ดีทีเดียวนะครับ นี่อันนี้ก็ทำ CC ไปได้เลยนะครับ อักโนวานะครับ เกมนี้ก็ดีครับเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายที่ผมเอาไปเล่นจนกระทั่งถึง G3 รอบแรกนะครับ ก่อนที่จะโดน True Well ตบลงมานะ ฟืบนี่สวนเข้าไปนะครับเกมนี้มันมากคือคนนี้เล่นคลิปแล้ว <laughs> ต่างคนต่างจะคลิปนะครับ นี่ครับผมปุ๊บอันนี้คือกอแตกไอ้ตัวปีก ตัวลบ buff ไม่ติดเลยนะครับเนี่ยครับ <laughs> สวนกันไปสวนกันมาตุ้มตั้มตุ้มตั้มมันเหลือเกินนะครับจังหวะสุดท้ายเนี่ย เกมนี้ปรากฏว่าไลก้ายืนเป็นสากมากไปหน่อยนะครับเศร้านิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูที่เล่นกับ True Wales กันบ้างนะโหแบบอันนี้แบบอัดไม่เข้าเลยนะครับ แต่ของ True Well เขาก็จะ มีลักษณะของประสบการณ์ในเกมที่เยอะมากด้วยนะครับ เนี่ยปุ๊บเล่นขึ้นมานะครับเนี่ยเกมนี้กลายเป็นว่าพอไปเจอกับโอลิเวอร์แล้วโอลิเวอร์หลุดมาอย่างเงี้ยนะครับมันก็แบบเอ้ย reset cooldown อะไรเพลินไปหมดเลยนะครับ เนี่ยปุ๊บ Midnight Storm ก็ทำ damage ได้ดีพอสมควรทีเดียว แต่ว่าอันนี้ก็จะ ติดทั้งเนี่ยครับทั้งโอลิเวอร์เนี่ยอันนี้ก็เราก็แบบเราก็หยุดไอ้เจ้าตัวพราห้าไม่ได้ด้วยนะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนี่ยผมก็รอจังหวะสวนอย่างเดียวจังหวะสวนที่หวังว่าเจ้าตัวโพล่ามันจะกลับมาก็ใช้Midnight Storm ได้นะ <laughs> ท่า2นะครับอันนี้ก็คือโดนกดค่อนข้างเยอะทีเดียวกลับมาปุ๊บนี่ Essence ได้1ทีนะ Essence การเปิดเกาะเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยทำให้เราแบบทำโอกาสในเกมได้มากขึ้นด้วยเนี่ยครับปุ๊บ Curse กันฮิวไว้นะครับนี่ SN ยิง SN อัดเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะครับเนี่ยแต่จะเห็นได้ว่าพอจังหวะเนี้ยพอเจ้าตัวโพล่ามันเริ่มโดนกดใช่ไหมครับเนี่ยมันก็จะเข้าไปยากละเราก็จะเริ่มทำเกมยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับนี่ก็เรียบร้อยนะครับเป็นอาหาร True Well นะ โดน <coughs> วานกินไปเรียบร้อยนะครับ ก็นี่แหละครับหลังจากที่ลองเล่นมาดูแล้วนะก็เราก็ได้เห็นความสามารถของเจ้าตัว lydia หรือโพล่ามืดในหลายมิตินะครับส่วนเรื่องจะ buff เพิ่มไม่ buff เพิ่มอย่างไรก็แล้วแต่ทางคอมตัวอัสจะเมตตาแล้วกันแต่ถ้า buff ก็ดีนะครับแต่ว่าก็พอเล่นได้ก็พอเล่นได้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้เล่นในเชิงแบบ damage counter nuke ได้ค่อนข้างดีสำหรับรีวิวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นที่ตัวที่ผมเล่นเป็น EX กับ View นะครับก็เรียกได้ว่าก็เล่นแบบลักๆตุดๆไถๆอย่างนี้จนกระทั่งขึ้นมาถึง G3 ได้นะก็ถือว่าใช้ พลังงานที่เยอะมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับงานก็ต้องทำ RTA ก็ต้องเล่นอะไรกันเนี่ย <laughs> นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับผมเพื่อนๆสามารถ support ช่อง 2noobs ของเราได้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมด้วยการกดปุ่ม Super Thanks ที่มุมด้านล่างขวานะครับผมผิดด้านทุกทีเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเติมเกมเติมถูกเติมไวนะครับบริการรวดเร็วได้ที่ Powerpay Powerful Payment นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับวันที่10วันที่12 นี้นะก็จะมีการแข่ง SWC นะครับก็อย่าลืมไปรับชมกันนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย